สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive เหมือนเดิมค่ะ มาเจอกับน้องยูริอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เห็นหยิบยูริบ่อยๆ ไม่ใช่อะไรนะ ชอบเล่น โอเค วันนี้เรามาเกิดอยู่ในด่านหนองน้ำนะจ๊ะ ผีไม่ใช่คนไทยด้วยรอบเนี้ย ผีจีนมันเก่งอ่ะ โดยเฉพาะถ้าเจอผีจีนที่เป็นคนคุกนะอีดอก โอเค ฉันว่าเปิดบ้านนี้ให้เพื่อน เดี๋ยวเราจะหากล่องทองก่อน ผีมาเหรอ รอบนี้ฉันเอานักล่าสมบัติมา มันก็จะเปิดหีบไวหน่อยนะ โอเค เพื่อนพยายามมาร์คให้เราได้เห็นบ่อยๆ เราก็จะได้รู้ เราจะได้ไม่ต้องไปตรงนั้น ว่าผีอยู่แถวนั้นหรือเพื่อนกำลังจุกอยู่ เจอแต่ยันค่ะ ฉันเพิ่งเห็นว่าตัวละครยูริสกินนี้นางไม่ใส่ นางไม่ใส่ไอ้นี่รองเท้า โอเค เราปักในนี้เลย เดี๋ยวกล่องอันนี้มันมาจากไหนวะ มันมีเหรอ แต่ก่อนมันมีเหรอ อาจจะมีแหละ ฉันไม่สังเกต อุ๊ย กระตุก อุ๊ย เดี๋ยวเราไปสวดก่อน อยากสวดด้วยอ่ะ ติมหล่ออ่ะ ขอสวดด้วยนะคะติม โอเคค่ะ อุ๊ย ไม่ perfect อ่ะ ผีจะมาไหมวะเนี่ย สี่สิบ สามสิบเจ็ด รอบนี้ถือว่าพิธีไว แล้วก็สวดไวด้วย โอ้ยเข้าแล้วนะ แปลงร่าง ว้าย หน้าเทาไหมน่ะ นู่นนู่นพี่อยู่นู่น อุ้ยหน้าเทาหน้าเทา ยืนนิ่งอีกแล้วหายตัว เดี๋ยวขอรีกล้องแป๊บหนึ่ง น่าจะโดนไปสองแฟดล่ะเพราะนางยืนนิ่งสองรอบ พิธีเสร็จหมดแล้วเหลือสวดอย่างเดียว วิ่งตรงมาค่ะ เอ้า ดอนวิ่งมาทางนี้ พี่หายไปไหนวะ อุ้ยไม่โดน อุ้ยทำไมได้ครั้งเดียวอ่ะ ไว้ ผูก ไม่โดนอ่ะกะไม่ถูกเมื่อกี้ พิธีตรงนั้นจุดไปแล้ว แล้วพิธีล่างล่ะ ประคำสาม โอ๊ย อ้ อ้าย อึ๊บลงนะลงนะ วิเจ็บนะอีบ้าฉันเจ็บนะ อ้า เกือบ ไม่ อ้าโดนแล้วโดนแล้ว รอด้วยสิ อุ๊ย อุ๊ยหน้าเทา อีดอกมันชิบหายค่ะ อุ๊ยประคำสาม อย่าไปบอกใครนะ ตีสิ ตีให้โดนดอน เออ พายมันบางนะแต่ว่า damage เขาก็แรงเขาได้เปรียบเป็นตรงที่ว่าเขาตีไกล รอบนี้ต้องขอบคุณทีมมากเลยอะทีมดีมาก มาดูคะแนนกัน โอ้ทีมได้ เอ็ม วี พี อ่ะ